ซ้อมกันแล้วนะครับ
Nails, hair, hips, heels, ass, fat, lips, real, purse, full, big.
Twinkle little star, how I wonder what you are. Up.
เดี๋ยวมาไหมมาไหมมาไหม หาวันนี้ไหม <laughs> เอ๋ยจมูกฟุดฟิต
เป็นอย่างนี้
เจอกันในรายการแฉสามทุ่มครึ่งนะคะ
สามค่ะ อันนี้คือโอเค
เราก็ทำหน้าที่ในฐานะพิธีกรในวันนั้น จริงๆแล้วอย่างที่บอกอิงฟ้าเนี่ยฉันแบบว่าสัมภาษณ์จนแบบเคยเป็นไหมเหมือนพี่แบบ
But it's gonna be a good
บ้างแหละก็แบบว่า
อีกหนึ่งบทบาทหนึ่งที่รู้สึกว่าควรจะเขาเรียกว่าเหมือนมีวิชาติดตัวไว้ค่ะ ก็ happy ที่ได้ทำนะคะ ก็ยินดีที่ได้ทำอีกค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ อิงฟ้าวราหะค่ะ Miss Grand Thailand 2022 ค่ะ วันนี้ก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานนะคะ เปิดตัวพรีเซนเตอร์ของชาลอตแล้วก็ได้มาเจอแม่ตั๊กตัวจริงนะคะ คือปก
Charlotte Austin Miss Grand ชุมพร
อิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand
ภาพต่อไปนะคะเป็นภาพที่หลายๆคนชื่นชอบและรอ
ฝากนะคะชาลอตไว้ในแบบว่าอ้อมใจตัวแทนทุกๆคนด้วยรวมถึงคนที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ก็เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์จริงๆดีอยู่แล้ว และได้พรีเซนเตอร์ดีเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้แบบปังยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นกำลังใจให้ชาลอตไม่พอแถมตัวแทนของเรา รู้สึกได้ว่าเป็นกำลังใจ
ตอนนี้เหงื่อท่วมตัวแล้ว
รักพี่ไฟเยอะนะคะ
ไปโมงไปโมงไม่แกล้งไม่แกล้ง
บ่ายโมงใช่ไหมคะบ่ายโมงครับ ทำไมแกยิ้มมีพิรุธอีกแล้วอะ
บ่ายโมงจริงปะเนี่ย
ปกติอะ
ไม่ตื่น
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
รักพี่ไฟเยอะนะคะ
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
ใกล้จะอำลาตำแหน่งแล้ว แต่ก็ยังคงต้องดูแลตัวเองให้สดใสและออร่าอยู่สม่ำเสมอ ดูแลตัวเองในแบบของฟ้าง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองเหมือนที่ฟ้าเลือกดีน่าสูตรงาดำ นมถั่วเหลืองบวกงาดำ มีสารต้านอนุมูลอิสระถึง 2 เท่า มีแบบกล่องสีเทาสูตรยอดฮิต และกล่องสีฟ้าสูตรน้ำตาลน้อย แล้วก็ยังมีแบบขวดพาสเจอร์ไลซ์ด้วยนะคะ หอมสดใหม่ด้วย อร่อยมีประโยชน์จากงาดำ อิงฟ้าชอบมากเลยค่ะ นอกจากรสชาติงาดำแล้วนะคะ ดีน่าเขาก็ยังมีอีกหลากหลายสูตรให้ทุกคนได้เลือกเลยค่ะ ก็สามารถที่จะดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็เลือกในแบบที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ เพราะว่าทุกสูตรของดีน่านะคะ มีประโยชน์หมดเลยค่ะแถมยังหาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะ ร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อรวมถึงห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ด้วยค่ะ อย่าลืมดูแลตัวเองไปพร้อมกับฟ้านะคะ
ว่าฉันชอบเธอมากขึ้นทุกวันเลยนะ
คำว่าทุกวันดีนะพี่ฟ้าขอให้ทั้งก้อนเนี้ยเป็นเหมือนคำว่าทุกวันนะ ยากหน่อยมา ช้า
ดีใจอ่ะ อยากขอบคุณ พระเจ้า ที่สร้างมะม่วงขึ้นมาบนโลกใบนี้ ไม่ว่าเราจะอกหัก ไม่ว่าเราจะเจอสอบตก ไม่ว่าเราจะตกงาน ไม่ว่าเราจะโดนคนด่า ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรร้ายๆไม่ว่าเราจะเจอดราม่าอะไรในชีวิต แต่เราก็ยังมีเธอนะไอ้มะม่วงเปรี้ยว
อย่างเมื่อวานในเขา
ก็อาจจะไม่แทบจะไม่ได้มีอยู่แล้ว เรื่องโชว์ต่างๆ ก็คงจะเป็น feel ที่เราแบบปล่อยจอยสนุกสนุกมากกว่า
ค่ะอย่างเมื่อวานในเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นกรรมการในห้องดำหลายคนก็ชื่นชม feedback ว่าพี่ฟ้าแบบจริงจัง <laughs>
ทำไมรู้ข้อมูล 77 คนครบหมดเลย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือจริงๆเราก็ดูตลอดอะไรเงี้ย หลาย ๆ คนก็ อาจจะด้วย บอสเขาฝากความหวังมาให้เราช่วยดูช่วยดูช่วยสแกนหน่อยนะ ว่าเรา หนึ่งเขาไว้ใจเราเรื่องของโซเชียลเรื่องของการทำงานต่างๆ ว่าเด็กคนนี้สามารถทำงานกับเราได้ไหม เป็นยังไงบ้างในโซเชียลกระแสเป็นยังไงเราก็จะคอยดูตลอดว่าคนไหนมีกระแสไปที่ทางไหน คนไหนต้องปรับอะไรคนนี้มีแววเรื่องอะไรเงี้ยเราก็ดูคอยดูตลอดค่ะ
นั่งตรงนั้นมันรู้สึกยังไงแบบว่า
กดดันไหม
กดดันหรือว่าเคยเห็นเราเพราะเราก็เคยไปปีที่แล้วก็เคยนั่งฝั่งตรงข้าม
หนูว่าไม่กดดันแต่ว่าเห็นใจน้องๆมากกว่าว่า พอเราอยู่ในจุดที่ ไม่นึกถึงตัวเองตอนปีที่แล้วเราคงไม่ได้อยากเจอคำถามที่มัน โหดอะไรมากมายแต่คือจริงๆเราพยายามจะให้น้องๆดึงศักยภาพออกมาบางคนไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะตื่นบางคนยังตื่นเต้นอยู่อะไรเงี้ยก็พยายามจะให้น้องๆแบบผ่อนคลายแล้วก็ให้คำแนะนำที่ตรงจุดแล้วก็กระชับเวลามากที่สุด
อย่างเคสที่เคยมีประเด็นด้วยกันอย่างน้องมีนาอย่างเงี้ยหลายคนก็ชื่นชมช็อตนั้นว่าแบบพี่ฟ้าแนะนำ
เหมือนเราได้เคลียร์ใจกับน้องตรงหน้าไอ้ตรงหน้าเลย
จังหวะนั้นเรารู้สึกว่าแบบรู้สึกแบบว่าถูกจับตาเลย
อ๋อคิดไว้อยู่แล้วใช่เพราะว่าแฟนคลับน้องเขาก็ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวหนูก็มองว่าจริงๆมันไม่ได้มีอะไรหรอกมันอาจจะมีการที่เหมือนแบบบางคน สื่อไปอีกแบบแล้วมันก็ตีความกันไปแบบมากมายหลากหลายความคิดอะไรเงี้ยแต่พอได้พูดคุยถึงได้บอกว่าเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยมันต้องคุยกันต่อหน้าต้องเคลียร์กันต่อหน้ามันถึงจะแบบชัดเจนอะไรเงี้ย
จังหวะที่น้องพี่ฟ้าพูดน้องก็มีน้ำตาไหลด้วยจังหวะนั้นก็รู้สึก ยังไง
จริงๆเห็นว่าเขาจะร้องไห้ตั้งแต่ที่แบบ บอสพูดแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เห็นว่าเขาก็พยายามจะข่มไว้อยู่ ซึ่งเราก็ถ้าร้องได้คืออยากให้ร้องออกมาเลยมันจะได้
ค่ะ
รู้ว่า บางทีการที่เราแข็งมากๆ มันอาจจะทำให้เราดูเป็นเด็กที่แข็งแล้วก็ดูแบบดูพอมันมีผู้ใหญ่นั่งอยู่ด้วยก็เลยอยากให้
แบบ
ถ้าเรา sensitive เราอยากร้อง มันก็ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอหรอกก็คือร้องออกมาได้อะไรเงี้ย
หลังจากนี้ก็รอดูพัฒนาการน้อง
แต่ว่าตั้งแต่เท่าที่ดูก็คือวันรุ่งขึ้นน้องเขาก็ดูสดใสขึ้นเลยเหมือนได้ปลดล็อก
แต่จริงๆตอนที่น้องอธิบายเราก็รู้สึกว่าเคลียร์ใจกับคำตอบของน้อง เข้าใจกับสิ่งที่น้องสื่อสารตอนแรกว่าความหมายมันต่างกันใช่ไหมอะไรเงี้ย
คือจริงๆ หนูก็พอจะมองน้องออกค่ะว่าเขาจริงๆ เขาเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนที่อย่างที่บอกว่า
อ่า
character เขาการพูดนั่นแหละคือมันต้องปรับจริงๆนะอาจจะไม่ได้มีอะไรหรอก
อืม
แต่แค่การพูดไม่เป็นใช้คำพูดแบบไม่เก่งอะไรเงี้ยซึ่งเราก็
อืม จ้ะเออ
แต่อย่าง
ยัง
ที่ไม่มีบุคคลที่สาม แต่อย่างอีกคนหนึ่งที่เราที่วันนั้นเรามาไลฟ์เรารู้สึกว่า
บุคคล อีกคนหนึ่งของเรื่อง
เพราะว่าอิงฟ้าพูดรู้สึกว่าเสียความรู้สึก
เออ
เราตรงนี้มัน
ไม่
ยังไงกับกระทบกับจิตใจเรายังไงบ้าง
คือจริงๆ หนูว่าเขาไม่ได้มีอะไรกันหรอกก่อนตอนช่วงที่เราประกวดเราก็ไม่ได้มีอะไร
อืม
แต่ว่าไม่ได้สนิทกัน ไม่ได้มีโอกาสได้เล่นได้คุยกันเท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่คือหลังจากจบการประกวดไปก็คือแยกย้ายกันทำงานเขาก็ไปสายของเขาเราก็มาสายของเรา ก็มันจริง ๆ มันมีกระทบกระทั่งจิตใจเรามาบ้างเล็กน้อยแบบบางแต่จะมาจากการคำพูดของคนอื่นมาเล่าให้เราฟังว่าเอ้ยมีการพูดถึงเรานะในลักษณะนี้ในลักษณะนี้อะไรแต่เราก็รู้สึกว่าเออไม่จริงหรอกบางทีอาจจะคิดกันไปเองหรือว่า คงไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็มีโอกาสได้เจอเขาเมื่อไม่นานมานี้อะไรเงี้ยเขาก็แบบเดินมาหาเราก็บอกเออ ขอโทษนะที่หนูเคยพูดถึงแม่ไม่ดี
อ่าอ่า
เคยพูดไม่ดีอะไรเงี้ย เราก็นึกสะกิดในใจว่าเอา เคยพูดไม่ดีหรออะไรเงี้ย
อ่า
แต่เราก็ไม่ได้อะไรก็รู้สึกว่าได้อะไรก็รู้สึกว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่เคสนี้นะลูกเคส
ใช่
ไม่ใช่เคสละเคสก่อนหน้านี้ที่จะมาถึงเคสนี้
น้อง น้อง
ใช่ ซึ่งเราก็รู้สึกอ๋อแต่ก็โอเค ถ้าสมมติว่าเคยพูดไม่ดีจริงๆ แต่อย่างน้อยคือเขากล้าที่จะแบบเดินมาขอโทษเราเราก็โอเคอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วมันก็ไม่นานก็คือมาเกิดเหตุการณ์ในไลฟ์สดขึ้น ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่
อ่า
เราเป็นคนในองค์กรแล้วเราแนะนำน้องอะเรารู้สึกว่าการให้กำลังใจหรือการพูดคุยเล่น อาจจะดูในเรื่องของความเหมาะสม จริง ๆ เราไม่ได้ถือหรอก แต่เราแค่อยากให้ดูเวลา แล้วก็ เราเห็นว่าเด็กคนนี้หมายถึงตัวมีนาเนี่ยเขาสามารถไปได้ไกลมากกว่านี้ แล้วเขากำลังอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ เราอยากให้เขาแบบปรับให้ถูกจุด เหมือนถ้าเราไปเพิ่มความมั่นใจให้น้องในทางที่ผิด เราไม่อยากให้เดินตามรอยไป
อ่าอ่า อ่า
คิดว่าเขาแบบไปได้ไกลกว่านี้แค่นั้นเองเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย
อ่า
เสียความรู้สึกกับมันไม่ใช่แค่เกิดเรื่องนี้แล้วเราก็บุ้มขึ้นมาคือมันมีstory ของมันอะไรเงี้ย
อย่างนี้อิงฟ้ารู้สึกว่าเขายังติดใจกับเราอยู่ไหมกับบุคคลที่สามคนนั้นน่ะเพราะเอาคำพูดเรามาพูดแล้วก็มาแปลงอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ไม่รู้ว่าติดใจไหมแต่เขาก็ไม่ได้ขอโทษหนูไม่ได้ขออะไรก็หลังจากเกิดเรื่องคือก็ หายไปเลย ก็ไม่ได้มีการทักมา
มัน
แต่เขา unfollow เราด้วยนะ
หรืออะไร อะไรนะคะ
เขา un ทวิตเตอร์ follow ในทวิตเตอร์เราด้วย
เหมือนไม่ได้ติดตามกันแล้ว
ใช่ ในทวิตเตอร์คือบล็อกค่ะ
เออ
เราบล็อก
เขาบล็อก
เขาบล็อกเราเขาบล็อกเราค่ะเออแล้วน่ะ
เอาเขาบล็อก <laughs> เอออันนี้คนเลยมองเหมือนว่ามันไม่เกาเหลาไปแล้วถ้าใช้ภาษาข่าวอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับหนูหนูก็ไม่ได้ตอนเนี้ยไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแล้ว แต่ก็แค่ต่างคนต่าง ต่างอยู่
อืม
คุณก็ทำงานของคุณไปเราก็ทำงานของเราต่างคนต่างเคารพซึ่งกันและกันแค่นั้นเอง
จากผลกระทบด้วยความที่ต่างคนต่างมีแฟนคลับเยอะทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการโจมตีทางโซเชียลพี่ฟ้าซีเรียสกับตรงนี้ไหมอะไรเงี้ยเออ
อ๋อไม่ค่ะเราก็เชื่อว่า มันก็แล้วแต่แฟนคลับเขาอาจจะรักที่เขาเป็นเขาแฟนคลับเราก็รักที่เราเป็นเราเราก็เคารพ ซึ่งความคิดของแต่ละคนก็ว่ากันไป
อย่างวันนั้นอิงฟ้าที่เข้าห้อง77คนอ่ะเรามองไม่เห็นว่าคนไหนจะเป็นร่างสองของเรา
<laughs> เจอ
เพราะว่าดูหลายคนรู้สึกว่ามันต้องมีอิงฟ้าแต่ว่าคนก็มองไม่ออกว่าคนไหนจะเป็นร่างสองของเราเราดูมีแววไหม
มีค่ะมีแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบเรา
อ่ะ
อาจจะเป็นอีกสายหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมีความน่าสนใจมีความแปลกใหม่ที่เราว่าเราก็อาจจะแปลกไปในอีกระดับหนึ่งเขาก็แปลกไปอีกทิศทางหนึ่งซึ่ง
สรุปเห็นคนมงแล้วว่างั้นเถอะ
มีในใจ มีในใจติ๊กไว้
มีแต่ว่าไม่ใช่คนเดียวค่ะ
อ๋
อ๋อ
ก็ต้องใช้ให้เขาใช้เวลาที่เหลือในการพิสูจน์ตัวเอง
อ อ่า
หรือเพราะโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กัน ฉันจึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่
หรือเพราะความบังเอิญที่ทำให้เราได้รู้ใจ แล้วฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี้
เหมือนเส้นได้มันบางเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพัน คิดไหมเพราะอะไรแค่สบตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจต้องการก็เกินพอแล้ว
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลได้พบเจอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน ฉันรู้ว่าเธอคืออีกครึ่งชีวิตที่หายไป รู้ว่าเธอเติมใจของฉันให้เต็มได้
ฉันรู้เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจตั้งมากมาย รู้รักคืออะไรก็เพราะเธอคนนี้